ฮีโร่ทำไรนุ่นดูกล้องนี้เรียกป้าดิป้า ป้าคิดถึงเปล่า โอทาลิปอ่ะลูกสวย หืม เรียกป้าดิ รักป้าเปล่าไหนเอ๋ดิเอ๋ เอ๋ <laughs> ไหนเอ๋ใหม่เอ๋ใหม่ เอ๋เนี่ย หืม <laughs> แยะน้ำจิ้มไหล ทาปากสวย สวยยัง อร่อยปะ เค็มปะ เค็มปะ ไหนให้ดูดิส่องดูดิสวยยัง เค็มปะ อร่อยปะ ทาใหม่ดิ ทาให้แม่มั่ง ทาให้แม่มั่ง อร่อย ปิด เก่ง เอ๋ดิ เอ๋ป๋าดูป๋าอยู่ไหนเอ๋ป๋า โอ้โหกลเหรอไหนกลใหม่กลไงป๋าติ๊กกลไงลูก ป๋าติ๊กกลไง โอ้ ก็ป๋าติ๊กกลเงี้ยเหรอบ๊ายบายก่อนป๋าบ๊ายบายแล้วบายบายป๋าดิ บายบายบายป๋าก่อนเร็ว
ไม่
บายจุ๊บด้วย รักป๋าเปล่า รักป๋าเปล่าบอกป๋าก่อน ฮีโร่รักป๋าเปล่าลูก ฮีโร่รักป๋าเปล่า บอกรักป๋าก่อนเร็วบาย โอ้สวยแล้วลูก